สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวปั้มแช่TAKARAนะครับ รุ่นดูดโคลนดูดน้ำสะอาดได้นะครับเป็นระบบ 3 in 1 นะครับดูดน้ำต่ำ1มิลได้รุ่นนี้เป็นขนาด1นิ้วนะครับกำลังไฟ750วัตต์มาพร้อมตะแกรงแบบดูดโคลนได้นะครับและตะแกรงแบบดูดน้ำสะอาด เราไม่ใส่ตะแกรงนะครับสามารถดูดได้น้ำต่ำ1มิลนะครับติดพื้นเลยนะครับส่งสูงประมาณ 8.5 เมตรถึง 9 เมตรนะครับปริมาณที่น้ำที่ได้นะครับ 17,500 ลิตรต่อชั่วโมงครับ สวมสายยางให้ทั้ง1นิ้วและนิ้ว2นิ้วครึ่งนะครับผมก่อนอื่นเรามาดูตัวลูกลอยนี่นะครับกรณีนะครับถ้าไม่มีน้ำ ลูกลอยตกปั๊มจะไม่ทำงานนะครับแต่ถ้ากรณีน้ำเยอะน้ำเต็มนะครับลูกลอยลอยขึ้นเครื่องจะทำงานทันทีนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะให้ปั๊มทำงานตลอดนะครับ เราทำการเสียบไว้ด้านบนนะครับ ปั๊มจะทำงานตลอดนะครับ เรามาลองดูกันครับผม ว่าดูดน้ำต่ำ1มิลได้แค่ไหนนะครับ รุ่นนี้750วัตต์นะครับ รุ่นนี้น้ำแรงมากครับรุ่นนี้ ต่อสายยาง1นิ้วนะครับ750วัตต์ เพียงชั่วครู่นะครับ ดูดติดพื้นเลยนะครับถึงเหรียญ10 บาทที่เราวางไว้ได้เลยนะครับ แรงจริงหายห่วงครับTAKARA 750 วัตต์ครับรุ่นนี้